การดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลสำโรง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ 68/1 หมู่ 5 ตำบลสำโรง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา คณะทำงานขับเคลื่อนจัดตั้งขึ้นตามระเบียบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยคัดเลือกจากอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หมู่บ้าน ชุมชน จำนวน 9 คน โดยมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 4 ปี ทำหน้าที่ตรวจสอบความต้องการของโครงการของสมาชิกที่ยื่นขอกู้เงินเบื้องต้น ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวกับกองทุน ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสมาชิก ประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล การติดตามการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบล รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค โครงสร้างคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสำโรง มีจำนวนคณะทำงานจำนวน 9 คน โดยนางศิริรัตน์ ภูลกิ่ง เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อน และนางสาวลำพวน สาสาน้อย เป็นคณะทำงาน และเลขานุการ พร้อมคณะกรรมการ 7 คน ปัจจุบันจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลมีจำนวน 1,503 ราย คิดเป็น 100% ของสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาที่เพิ่มขึ้นจากปี 2563 ถึงปี 2564 ประเภทองค์กรมีจำนวน 11 องค์กร การดำเนินงานการบริหารจัดการในปี 2564 สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้รับการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อเป็นทุนในการขยายผล มีรายได้เพิ่มขึ้นจำนวน 5 กลุ่ม ซึ่งเป็นผลงานเด่นของโครงการส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกให้เข้าถึงแหล่งทุนและการประชาสัมพันธ์เพื่อหาแหล่งกระจายผลิตภัณฑ์ ในปี 2564 สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสำโรง ได้รับเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 5 โครงการ เป็นเงิน 600,000 บาท โดยแบ่งเป็นด้านเกษตรกรรมจำนวน 3 โครงการเป็นเงิน 400,000 บาท โครงการด้านคหกรรมจำนวน 2 โครงการเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท ได้แก่โครงการส่งเสริมการทำข้าวแตนแบบครบวงจร
คิดว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ดีไหมครับ
หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 7
ซื้อข้าวเหนียวไปซื้อเครื่อง ทำข้าวแตน
เราก็มีเงินมา แล้วก็ต้องไปลงทุนเกี่ยวกับ
โรงเรียนซื้อเครื่องทุกอย่าง
ถ้าเราไม่มีเงินตัวนี้เราก็
ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือมีกลุ่มอาชีพเกิดขึ้นจำนวน
มีรายได้เพิ่ม
5 กลุ่ม และขยายผลสู่สมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในหมู่บ้านในตำบล 2. สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ การบริหารจัดการหนี้ได้ประชุมคณะทำงานทุก 3 เดือนเพื่อติดตามผลการชำระหนี้ของสมาชิก โดยการนัดหมายสมาชิกเพื่อให้ข้อมูล สอบถามปัญหา อุปสรรค 2. รวมหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยการสนับสนุนให้เข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล การต่อยอดความสำเร็จของงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพเกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนเอง มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และชักชวนสมาชิกในหมู่บ้านร่วมเข้าเป็นสมาชิก 2. คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์คือ ตลาดเกษตรกรและสินค้าโอท็อปทุกวันศุกร์ การดำเนินงานในปี 2564 ที่ผ่านมา อาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุน ได้ประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกเพิ่ม ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุน ประเภทองค์กร เขียนโครงการขอรับเงินอุดหนุน เพื่อการพัฒนาศักยภาพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในหมู่บ้านและตำบล นอกจากนี้ยังได้ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกทราบถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำของกองทุน รณรงค์ให้มีการเขียนโครงการขอกู้เงินทุนหมุนเวียน ติดตามและแนะนำการประกอบอาชีพของลูกหนี้กองทุน เช่น การนำข่าวสารจากส่วนราชการ ด้านการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า การเปิดตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัย การขับเคลื่อนงานตามนโยบายและภารกิจที่สำคัญ มีการรณรงค์ส่งเสริมการสวมผ้าไทย โดยสวมใส่ทุกวันพุธและวันศุกร์และในโอกาสวันสำคัญต่างๆ น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามนโยบายและมติเร่งด่วนของกรมการพัฒนาชุมชน ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้คือทางออกในยุคโควิด-19